โอเคครับคนดูสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ย ผมขอแนะนำเว็บนี้นะคนดู bew pakorn นั่นเองนะครับนะสำหรับเว็บนี้นั่นเองนะครับ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆ ตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมมานอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย 100%นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ bew pakorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผม Lumiair คนเดิมนะ วันนี้อยู่กันในเกม Toilet Tower Defense เหมือนเดิมนะครับนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะวันนี้เราจะมาลุยด่านใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เรานั้นจะไม่ใช้ตัวละครที่โหดอะไรมากมายนะครับนะ ตัวละครที่เราจะเอาไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่หาง่ายมากนะคนดูอย่างเช่น Green Lantern นะครับ ตัวตังปกตินะ ตัว signature ที่คนชอบเล่นนะครับ อย่างเช่นเจ้า Spider Clock เนาะแล้วก็ตัวโทรนะครับ ตัวนี้ก็หาง่ายนะ แล้วก็เอาตัวหยุดเวลาไปสักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะเอาแบบว่าเอาไปช่วยหลังเกมเพื่อหยุดเวลามอนอะไรอย่างนี้นะครับนะ เพื่อตอนที่มันไม่ไหวนั่นเองนะ ก็เซตนี้เนี่ยโดยรวมก็จะเป็นตัวระดับ Legendary นั่นเองนะคนดูก็คือตัวหาง่ายนะ ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะคนดูนะสำหรับเซตนี้เนาะมาดูกันนะครับว่าเซตนี้เนี่ยจะสามารถชนะโหมดใหม่ได้หรือเปล่านะครับนะ แต่เซตนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะ มันก็น่าจะยากนิดหนึ่งก็คือ มันใช้เวลาในการเล่นนานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเรานั้นจะต้องปิด auto skip ค่อนข้างเยอะนะคนดูก็คือปิดแบบถี่มากนะ ให้มันชัวร์ที่สุดนั่นเองนะครับผมเนาะถ้าแบบว่าเปิด auto skip ข้ามไปหลายๆ wave เนี่ยมันจะไม่ไหวนะครับนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันโดยใช้เซตนี้นะครับนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะวางเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคนดูก็คือเจ้า Clock Spider เหมือนเดิมนะ ก็คือจะเน้นเป็นในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นเน้นในส่วนของเจ้าตัว legend ตัวนี้นั่นเองนะครับนะ Clock Spider นั่นเองนะครับผมเนาะมาครับก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับว่าเซตนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับเนาะเซตหาง่ายนะครับใครๆก็สามารถหาได้นั่นเองนะมือมงมือใหม่หาได้หมดนั่นเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมนะครับดีกว่านะครับว่าเซตนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะโอเคครับคนดูสำหรับต้นเกมเนี่ยผมก็จะวาง Green Lantern ก่อนนะคนดูนะ วาง Green Lantern ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็วางตัวตังตรงนี้นะคนดูนะครับในช่วงต้นเกมเนาะก็จะวางตัวตังไว้ทั้งหมด3ตัวก่อนละกันนะครับนะไม่ต้องรีบอะไรนะครับผมแล้วก็มาอัพ Green Lantern นะคนดูนะครับให้เป็นขั้นหนึ่งก่อนเนาะ ขั้นที่ผมเล่นนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมาไล่อัพตัวตังนะฮะโอเคครับผมก็จะกลับมาอัพ Green ต่อนะคนดูใช้600นะเรียบร้อยนะครับวงก็จะกว้างขึ้นประมาณนี้นะคนดู โคตรตึงนะครับผมเนาะ แล้วเราก็จะวาง Green อีกตัวหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็วางแบบชิวๆไปก่อนนะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่า Green เนี่ยมันใช้ค่าวางถูกมากนะ โอเคครับคนดูผมมาวางเจ้า spider ก่อนนะ เราก็จะวางเจ้า spider ตรงกลางเลยนะคนดูนะครับเนาะก็วางไปตรงกลางไปแบบตึงๆนะคนดูนะ ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ กลับมาอัพตัวตังต่อนะคนดู ก็ผมจะวางเจ้าตัว Troll นะคนดูตัว Troll นะ ผมจะวางเจ้าตัว Troll ในตรงนี้เลย นะครับ ประมาณตรงกลางตรงนี้นะคนดูนะ ให้มัน หยุดมอนให้เรานั่นเองนะครับนะวางไปก่อนหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็มาไล่อัพตังต่อนะคนดูนะครับ เหมือนเดิมไม่ต้องรีบอะไรนะ อัพตังชิวๆมาอัพเจ้า spider ต่อนะคนดูค่าอัพเนี่ย1,800นะ อัพไปเลยนะครับผมเป็นขั้นที่ 2 นั่นเองเนาะสำหรับเจ้า spider นะครับนะ แล้วเราก็จะเก็บตังค์เพื่ออัพเจ้า spider เนี่ยเป็นขั้นที่ 3 นะครับเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มตึงมือแล้วนะคนดูเดี๋ยวเราอัพเจ้า spider เลยนะ พออัพเจ้า spider ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มชิลแล้วนะคนดูนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเป็น Full LE นะ แล้วก็เจ้า spider เนี่ยจะตีเร็วมากนะคนดูดูดิ ปัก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 คือตีเร็วจัดเลยนะคนดูนะ โอเคนะครับ พอได้ขั้นนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มชิลแล้วนะครับ ผมก็จะวางเจ้า spider อีกสักตัวนะครับ โอเคครับคนดูก็มาอัพเจ้า spider ให้ตันนะ ใช้ 7,000นะคนดูนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อัพตัวตังไปเป็นเลเวล7แล้วเนาะนะครับเนาะก็อัพเจ้า spider เนี่ยให้ตัน 2 ตัวเลยนะคนดูนะครับ แล้วก็จะกลับมาอัพเจ้าตัวตังให้ตันนะคนดู wave นี้ก็น่าจะตันแล้วแหละนะครับ พอเริ่มตันปุ๊บเราก็จะลงแบบ spider รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็อัพให้ตันไปก่อนเนาะโอเคอัพเรื่อยๆนะ โอเคครับคนดูก็พอผมอัพตัวตังตันเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็มาอัพเจ้าตัว Troll นะคนดูเจ้าตัวนี้เนาะหน้ายิ้มของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อัพ Green Lantern นะครับ ก็เอา Green Lantern มาอยู่ตรงกลางประมาณนี้นะคนดูนะครับ จะได้โดนแบบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะนี่โดนรอบๆเลยนะครับ ตัว slow ของเรานั่นเองนะ พอหลังจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มวางเจ้า spider แล้วนะครับ ผมจะวางข้างในหน่อยนะคนดูเพราะว่าผมคิดว่าช่วง wave หลังๆเนี่ยมอนน่าจะหลุดมาประมาณตรงนี้ได้เลยนะคนดูนะ เราก็กันไว้นะครับ ถ้าเราวางประมาณตรงนี้เนี่ยไอ้เจ้า spider เนี่ยมันจะเดินไม่ถึงเว้ยคนดู เพื่อมอนมันแบบหลุดมายันตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าเราน่าจะวางกลางๆเลยดีกว่านะคนดูนะ เนี่ยวางประมาณตรงเนี้ยนะครับ เนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็มาที่ wave 40 แล้วนะคนดูนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มตึงแล้วนะคนดู ใน wave ที่ 40 เนี่ยก็จะเริ่มตึงแล้วนะ ผมก็ได้ทำการวางเจ้าตัวละครไปทั้งหมดเนี่ย15 ตัวแล้วเนาะ พอ 15 ตัวปุ๊บเราก็จะเริ่มขายตัวตังแล้วนะคนดูนะครับ ขายตัวตังแล้วก็วางเจ้า Spidey เหมือนเดิมนะคนดูนะ เจ้า spider นั่นเองนะคนดู วางเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ วางไปนะ เพื่อให้มันทำ damage นั่นเองนะครับผมเนาะ ผมก็จะยังไม่ขายเจ้า 2 ตัวนี้นะคนดูเจ้าตัว Troll กับเจ้าตัวGreen Lantern นะครับ ผมก็จะเน้นขายตัวตังไปก่อนนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วแหละนะครับ เนาะเพราะว่าตัวตังเนี่ย มันใช้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะหลังเกมเนี่ยมันก็จะมีเงินเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ มา ตอนนี้อยู่ที่ wave 42 นะผมก็ยังจะเปิด auto skip อยู่นะ โอเคครับตอนนี้มันถึง wave ที่ 45 นะผมจะปิด auto skip ก่อนนะคนดูนะ ครับเพื่อดูสถานการณ์ก่อนนะเพราะว่ามอนเนี่ยก็เริ่มที่จะไหลมาเยอะพอสมควรนะคนดูนะ ใน wave ที่ 45 นะครับอันนี้เลือประมาณ2ล้านนะ ก็จริงผมคิดว่าน่าจะยังพอไหวอยู่นะคนดูนะครับใน wave นี้เนาะโอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 47 แล้วนะคนดูผมก็ได้ทำการปิด auto skip ไปแล้วนะเพราะว่ามันก็เริ่มค่อนข้างที่จะถึกแล้วนะคนดูนะ เลือดก็อยู่ประมาณ3.9 ล้านนะคนดูนะก็ยังเริ่มจะถึกแล้วนะครับผมก็ได้ทำการปิด auto skip ไปแล้วเนาะใน wave ที่ 47 นั่นเองนะก็เรื่อยๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็วางเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อกรณีที่มอนมันมานะเราจะได้หยุดเวลาได้ชั่วขนาดหนึ่งนั่นเองนะครับนะถามว่าตัวนี้โหดไหมก็ไม่โหดแล้วเนาะมันเป็นตัวเก่าแล้วแหละสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 50 แล้วเนาะพอมาถึง wave 50 เนี่ยเราก็จะเจอบอสตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะสำหรับเจ้าตัวบอสนะครับก็ใช้ได้อยู่นะเลือดประมาณ3.3 ล้านนะครับผมเนาะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคนดูใน wave ที่ 50 นะก็แบบชิลๆนะครับมันจะยากตอนที่ประมาณ wave ที่ 59 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแม่งโคตรยากเลย wave นั้นนะครับที่ผมแพ้ก็แพ้ wave นั้นนั่นแหละนะครับเพราะว่าบอสมันเลือดเยอะจริงๆโอเคเดี๋ยว skip เลยนะมาครับคนดูตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 52 นะ 51 ก็แบบชิวๆนะครับผมเนาะ52 เนี่ยเลือดบอสก็เริ่มเยอะขึ้นนะคนดูประมาณล้านกว่านะคนดูนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ประมาณ1.7 ล้านนะคนดูเนาะโอเคก็ไปลุย wave ถัดไปกันดีกว่านะ 53 นะครับสำหรับ wave นี้นะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวบินบินนะคนดูเนาะไอ้เจ้าตัวบินบินนะไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วนิดหนึ่งนะตัววิ่งเร็วนั่นเองนะครับใน wave นี้เนาะแล้วก็เจ้าตัว คอนเทนเนอร์นะใน wave ที่ 53 นั่นเองนะก็จะเป็น ตัวพวกนี้นั่นเองนะใน wave นี้ 54 นะคนดูนะ 54 เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตักกี้นะคนดูนะครับนะ อีเวนต์เนี่ย54เนี่ยห้าม skip เด็ดขาดนะครับห้าม skip เป็น 55 เด็ดขาดเนาะเพราะว่าเจ้าตัวตักกี้เนี่ยมันมีเลเซอร์นะครับเพื่อ ช่วยในการหยุดมอนนั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับในตัวของเจ้าตักกี้นะ 55 นะคนดูนะ 55 ก็เหมือนเดิมนะครับอีเวนต์ love นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ 55 นะครับเลือดก็ประมาณ 9 ล้านนะครับบอกเลยว่าโคตรเดือดนะครับในอีเวนต์ love นะมาลุยกันต่อนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 55 นะในอีเวนต์ love นะครับก็โคตรเดือดแล้วนะคนดูมอนก็เริ่มหลุดมาพอสมควรนะครับเห็นปะถ้าเราไม่ปิด auto skip นะคนดูมอนเนี่ยหลุดเข้าบ้านทันทีนะครับต้องพยายามปิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมอนเลือดเยอะมากนะครับเป็น 10 ล้านเลยนะคนดูนะมาตอนนี้ก็น่าจะพอไหวอยู่นะในอีเวนต์ love นะครับ wave ที่ 55 นั่นเองนะ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 56 นะมอนก็เริ่มที่จะหลุดมาเยอะมากพอสมควรนะคนดูนะครับผมลุ้นผมคิดอยู่ว่าผมจะหยุดเวลาเลยดีไหม กำลังชั่งใจอยู่นะคนดู ผมว่าน่าจะพอได้นะยังไม่ต้องหยุดหรอกมั้งมา wave ที่57ต่อนะครับ wave นี้เนี่ยเป็นด้าน Endless นะคนดูจะเป็นตัวละครในของ Endless หมดเลยนะสำหรับ wave นี้นะครับ wave นี้ก็น่ากลัวนะครับเนี่ย wave หลังๆเนี่ยน่ากลัวทุก wave เลยนะคนดูนะครับ นะครับมาลุ้นกันนะ เลือด14ล้านนะครับน่าจะไหวอยู่นะคนดูไหวชิวแหละไหวชิวนะกว่ามันจะเดินมาได้นะอุ้ยแต่ละตานี่เสียวสันหลังวูบเลยนะครับเนาะให้เลือด14ล้านนะคนดูนะ ชิวๆนะต่อไปก็58นะคนดู เนี่ยช่วงหลังเนี่ยน่ากลัวทุก wave เลยนะครับ โอเคมา wave 58ของเรา ปิดไปก่อนเลยเดี๋ยวกูกดผิด wave นี้เนี่ยก็จะเป็นเน้นตัวบวมๆนะคนดูตัวแบบโหดๆอะไรเงี้ยเลือด9ล้านอะไรเงี้ยนะครับนะสำหรับ wave นี้นะ โคตรตึงนะครับสำหรับ wave นี้เหมือนเจ้าบอสที่เลือดเยอะๆเนี่ยจะมาประมาณ wave หน้านะคนดู wave ที่58เอ้ย59นะโอเคครับคนดูสำหรับตอนนี้ wave ที่58นะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับที่เก่งๆเนาะเลือด17ล้านนะคนดูนะครับนะก็ต้องฆ่าเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับถ้าฆ่าเจ้าตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มชิวละนะครับนะ น่าจะชิวๆนะคนดู59แล้วนะคนดู wave นี้เนี่ยเป็น wave ที่ผมแพ้ครั้งแรกเลยนะคนดูเล่นครั้งแรกปุ๊บเราติดที่ wave นี้นะเราจะมาแก้มือกันนะคนดูนะครับผมก็ใช้เซตนี้เนี่ยในการเล่นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ มาเลือดเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ4ล้านนะคนดูสำหรับตัวบินนะ โอ้ยตัวนี้5ล้านนะคนดู โอ้ย นะครับนะโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับเลือดบอสนะครับไม่รู้ว่าเราจะต้องกด หยุดเวลาหรือเปล่านะคนดูโอ้ยพวกนี้โดน stun รัวๆเลยว่ะ โอ้แห้งเลยนะคนดูเนี่ย โดน stun รัวๆเลย ยากแล้วคนดูเรียบร้อยตายหมดแล้วนะเหลือแค่บอสนะคนดูเลือด29ล้านนะครับสู้ๆไว้ทุกคน เราจะทำได้ มา บอสเจ้าตัวนี้แหละที่ผมแพ้นะคนดูเลือด29ล้านนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้ก็เลือดบอสเนี่ยอยู่ที่6ล้านแล้วนะคนดูน่าจะผ่านนะคนดูนะในด้าน wave ที่59นั่นเองนะ wave ที่ผมติดนั่นเองนะคนดูนะครับ คลิปนั้นน่ะครั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้กด auto skip นะคนดูนะครับผมกด auto skip เนาะมันก็เลยแพ้นะครับนะผมนั้นจะรอดหรือเปล่านะคนดูนะจงออกมาเจ้าบอสนะครับ wave นี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูเลือดซะหน่อย1.9 ล้านหรอหรือ19ล้านอันนี้ไม่แน่ใจนะคนดู wave สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับ เจ้าพวกนี้เนี่ยวิ่งเร็วเอาเรื่องเลยนะคนดูนะเนี่ยเห็นปะมัน stun ตัวพวก slow พวกไอ้นี่ผมอะผมก็เลยกลัวนิดหนึ่งนะสำหรับ wave นี้ เนี่ยแต่ละอันแม่งวิ่งเร็วมากเอาไงดีวะ มาลุ้นกันนะครับตอนนี้เนี่ยเลือดบอสอยู่ที่44ล้านนะครับผมเราจะทำได้ไหม นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ผมโดน stun ไม่พักเลยนะครับผม มา Green Lantern ผมก็ยังอยู่ดีนะ ยังดูดีเดี๋ยวเราจะต้องขาย Green ขายเจ้าตัวนี้ไปวางตรงนี้นะคุณดู มา ครั้งสุดท้ายนะครับมันวัดกันเลยเพราะว่าเกมนี้จะอัปเดตแล้วเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับโหผมอัดคลิปนานมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยยังไงก็ขอบคุณมากจากใจจริงนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพราะว่าอัดคลิปนี้นานมากนะครับยังไงก็ Comment บอกผมหน่อยนะครับว่าดูมาถึงตรงนี้นะครับนะขอบคุณมากจริงๆเนาะ22 ล้านนะคุณดูจังหวะนี้ โทรอยู่ไปล้านหน่อยดิเว้ยโทร หยุดหมอนหน่อยเว้ย เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วจังวะเฮ้ยหลังเกมมันเดินเร็วจังอ่ะเฮ้ย มันใช่เลย เฮ้ยตอนหลังมันเดินเร็วจังอ่ะไอ้ยี่อยู่ข้างหน้านู้นเดินโคตรช้าเฮ้ย ช่วยหน่อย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  เอาหน่อยเว้ย ทุกคน ทุกคน มึงไปไหนแล้วมึงเดินไปไหนมึงเดินถอยหลังทำไม วางสิ เร็วๆนิดเดียวเว้ย11 ล้านเอง11 ล้านแล้วเว้ยมึงจะตัดทำไม9 ล้านแล้วนิดเดียว นิดเดียวทุกคน หยุดเวลาให้หน่อยหยุดหน่อย หยุดหน่อย โอ้โห โอ้ไม่ไหวว่ะคนดู งอมว่ะคนดูเอ้ยเลือดแบบน้อยมากอ่ะ มันอาจจะชนะได้ก็ได้นะถ้าผมแบบขายจนตัวพรุ่งนี้ทิ้งอ่ะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะคนดูนะครับนะ ผมเล่นไปทั้งหมดเนี่ย42 นาทีนะครับนะปิด auto skip ทุก wave เลยนะโคตรนานนะคนดูคลิปนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับคลิปนี้เนี่ยเราแพ้นะคนดู โดยที่เราใช้เซต ใส่ฟรีนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกันผมไปละบ๊ายบาย